BYD Seal นะครับพละกำลัง0ถึง100 ใช้เวลาเพียง 3.8 วินาที เพราะฉะนั้นเนี่ยแพ็กเกจเคลือบเรซินบวกฟิล์มกันรอย Luxury เท่านั้นครับ สวัสดีครับ ผมแสวง P Care พานทองชลบุรีและรังสิตปทุมธานี สำหรับแพ็กเกจเคลือบเรซินบวกฟิล์มกันรอย Luxury เข้ากับสายนี้แน่นอนครับผม เริ่มจากเคลือบ Super Resin นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เราจะมีการขัดเตรียมผิวแบบ Mirror Finish นะครับ หรือขัดสีรถเนี่ยให้เป็นผิวกระจก และคุณสมบัติพิเศษนะครับของ Super Resin เนี่ย น้ำยานะครับเป็นเทคโนโลยีที่สามารถฟื้นฟูริ้วรอยได้ด้วยตัวของเองเมื่อเจอความร้อน และออปชั่นพิเศษเบียดเฉียวชนทำสีมาใหม่ เรามีบริการเคลมชิ้นงานไม่จำกัดไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดอายุการรับประกัน และต่อมานะครับเป็นส่วนของฟิล์มใสกันรอยนะครับ BYD Seal คันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นตัว Luxury Series ซึ่งเป็น base ฟิล์ม UTL นะครับจากสหรัฐอเมริกาเป็น base ฟิล์มที่นำเอามาผลิตเนี่ยเป็นตัวใหม่เลย ซึ่ง base ฟิล์ม UTL นะครับที่มีความโปร่งใสสูงเมื่อนำมาผลิตเป็นแผ่นฟิล์มแล้ว จะทำให้ความใสความเงาความสวย และความคงทนที่ยาวนานนะครับ คุณสมบัติหลักของฟิล์มอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับยังมีเทคโนโลยีที่มี Oleophobic Effect คือการต่อต้านมลภาวะได้อย่างดีเยี่ยมครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ Instant Healing นั่นก็หมายความว่าสามารถฟื้นฟูริ้วรอยได้ด้วยตัวของมันเองโดยไม่ต้องอาศัยความร้อน พร้อมบริการหลังการขายนะครับมีการนัดเข้ามาทินเนอร์ชั้นฟิล์มเนี่ยทุกๆ6 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย สายแรงสายสุดนะครับต้องแพ็กเกจนี้เลยสำหรับ BYD Seal นะครับ P Care พานทองชลบุรีและ P Care รังสิตปทุมธานีพร้อมให้บริการ